กระติกผู้จัดการแตงโมบอกอ้วนรีเทิร์นหมดเปลือก ยันแตงโมรู้จักคนขับเรือ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาเนื่องจากอุบัติเหตุ พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากลทำให้ข้อสงสัยตกไปอยู่กับผู้จัดการอีกคนหนึ่ง ที่เคยร่วมงานในวงการบันเทิงของนางเอกสาว แตงโมภัทรธิดาก็คือคุณแม่อ้วนรีเทิร์นที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตและเรื่องราวต่างๆ หลังจากที่ได้ทราบข่าวการรายงานของสื่อมวลชนทำให้เกิดข้อสงสัยหลายประเด็น ล่าสุดชาวโซเชียลก็ยังคงพุ่งเป้า หากระติกผู้จัดการและเพื่อนสนิทของแตงโมว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรกับแตงโมบนเรือในคืนนั้นกันแน่ ซึ่งกระติกก็ยังคงไม่ออกมาเล่าชี้แจงหรือโต้แย้งใดๆ งานนี้แม่อ้วนของเราเปิดเผยว่าล่าสุดได้มีโอกาสโทรคุยแล้ว ให้หลายคนลองฟังจากปากของตนเองดู แม่อ้วนเล่าว่ากระติกรับรู้แล้วและถามว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง ถึงข้อมูลเบื้องต้น กระติกบอกว่า แตงโมรู้จักกับคนขับเรือก่อนหนูด้วยซ้ำไป รู้จักเป็นเพื่อนกันจริงๆแม่ ซึ่งจากที่แม่อ้วนเล่ากระติกบอกด้วยว่าไม่มีอะไรเกินเลยบนเรือในวันนั้น แต่เหตุผลที่ไม่ออกมาเพียงเพราะว่าสติแตก รวมถึงเล่าให้ฟังอีกว่า แตงโมไปฉี่จริงๆ และจับขาแซนไว้ แล้วขาไม่แข็งแรง รวมกับเรือเจอคลื่นเสียหลักตกลงไปทำให้แซนช็อกเพราะว่าเห็นคาตา ทั้งนี้กระติกบอกกับอ้วนว่ากำลังเตรียมหลักฐานเพื่อชี้แจงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ พร้อมแสดงหลักฐานการคุยงานต่างๆ อย่างไรก็ตามแม่อ้วนบอกว่ามีเพียงคนบนเรือเท่านั้นที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น